โอ้โห
ว้าว
เชือดไม้เลยนะต้อม
เล่น ชิ่งเขาเรียกเล่นชิ่ง
ยิงลูกไหน
เล่นชิ่งเล่นชิ่ง ผมยิงสองตาไงผมก็ดักหน้าไปโอ้ย เห็นแต่พี่ตุ้ยยกผมก็ยกตามไปพอจับโฟกัสปลาได้ผมก็เหนียวเลยไม่ได้เลยไม่ได้หลับข้างนึงไงสองตาโยนไปเลย เห็นปลาเราไงเล่นชิงเล่นชิง
ได้ช็อตไหมช็อตนี้
ได้สิ
จัดให้หน่อย
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ
เขาเรียกแบบยิงแบบดิจิตอล